ยินดีต้อนรับสู่ RIDE TO SKY ช่องของคนรักการบินที่อยากรู้ลึก รู้จริงและรู้ก่อนใครวันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งสู่โลกของเครื่องบินโจมตีเบาขั้นสูง ที่อาจดูธรรมดาในสายตาคนทั่วไป แต่กลับเป็นขุมพลังลับที่หลายประเทศกำลังเฝ้าจับตาอย่างใกล้ชิด นี่คือ AT-6E Wolverine เครื่องบินที่ดูเหมือนจะถูกสร้างมาเพื่อฝึกนักบิน แต่แท้จริงแล้วซ่อนพลังการโจมตีและการรบเอาไว้อย่างเหนือชั้น AT-6E Wolverine ไม่ใช่แค่เพียงเครื่องบินฝึกบินธรรมดา แต่มันคือเวอร์ชั่นปรับปรุงที่ถูกพัฒนาโดย Textron Aviation Defense เพื่อรองรับภารกิจทางทหารในยุคใหม่ ด้วยพื้นฐานจาก T6 Texan II ที่ใช้ในการฝึกนักบินทหารมานานหลายปี วิศวกรของ Textron ได้ทำการปรับแต่งให้สามารถรองรับอาวุธทันสมัย เทคโนโลยีดิจิทัล และระบบควบคุมการรบที่สามารถเทียบเท่าเครื่องบินรบสมรรถนะสูงในบางภารกิจได้เลยทีเดียว ความลับสำคัญของ AT-6E คือการผสมผสานระหว่างความเรียบง่ายกับเทคโนโลยีที่ซับซ้อน ตัวเครื่องบินได้รับการออกแบบให้ทนทานและซ่อมบำรุงง่าย แต่ในขณะเดียวกันก็สามารถติดตั้งอาวุธนำวิถีล้ำยุค ระบบตรวจจับเป้าหมายและการสื่อสารที่ปลอดภัยผ่านลิงก์ข้อมูลแบบเรียลไทม์ได้ เหมาะสำหรับการรบในภูมิประเทศที่ซับซ้อน เช่นเขตป่าภูเขาแนวชายแดน หรือพื้นที่ที่ไม่สามารถส่งเครื่องบินรบหลักเข้าไปได้โดยตรง AT-6E มีจุดติดตั้งอาวุธจำนวน 6 จุดใต้ปีกที่สามารถรองรับทั้งอาวุธปล่อยนำวิถี AGM 114 Hellfire ระเบิด GBU-12 Paveh II จรวดนำวิถี APKWS และกระเป๋าอาวุธแบบพิเศษตัวเครื่องสามารถติดตั้งพออดกล้อง L3WESCAMMX15D ซึ่งมีความสามารถในการตรวจจับเป้าหมายทั้งกลางวันและกลางคืน ด้วยระบบ FLIR ความละเอียดสูงทำให้สามารถยิงเป้าได้อย่างแม่นยำแม้ในภาวะที่ทัศนวิสัยต่ำ หนึ่งในคุณสมบัติที่ทำให้ AT-6E น่าสนใจมากคือการใช้เครื่องยนต์ PT6A 68D จาก Pratt & Whitney ที่มีชื่อเสียงด้านความเสถียรและความทนทาน ให้กำลังสูงถึง 1,600 แรงม้าทำให้มันสามารถบินด้วยความเร็วกว่า 500 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และยังสามารถบินได้นานกว่า 4 ชั่วโมงในภารกิจลาดตระเวนทั้งยังสามารถขึ้นลงในรันเวย์สั้น หรือแม้แต่ทางลูกรังได้อย่างไม่มีปัญหาทำให้ประเทศที่มีโครงสร้างพื้นฐานจำกัดสามารถใช้งานได้เต็มที่ ระบบอิเล็กทรอนิกส์ภายในห้องนักบินนั้นไม่ได้ด้อยไปกว่าระบบของเครื่องบินรบขนาดใหญ่ ด้วยหน้าจอแบบสัมผัสที่สามารถปรับแต่งตามภารกิจ ระบบเชื่อมโยงข้อมูลลิงก์ 16 และการควบคุมอาวุธด้วยระบบ HOTAS Hand on Throttle and Stick ทำให้นักบินสามารถควบคุมทุกอย่างได้จากมือ โดยไม่ต้องละสายตาจากสนามรบเลยแม้แต่วินาทีเดียว แต่ความลับที่หลายคนไม่รู้คือ AT-6E ได้รับการออกแบบให้สามารถเข้าร่วมระบบ C2 Command and Control ขนาดใหญ่ของกองทัพสหรัฐและพันธมิตร NATO ได้อย่างไร้รอยต่อนั่นหมายความว่ามันไม่ใช่แค่เครื่องบินขนาดเล็กธรรมดา แต่มันคือเซ็นเซอร์บินได้ ที่สามารถถ่ายทอดข้อมูลจากแนวหน้ากลับไปยังศูนย์บัญชาการ และช่วยกำหนดเป้าหมายให้กับอาวุธปล่อยจากระบบอื่นได้ เช่นโดรนหรือแม้กระทั่งขีปนาวุธจากฐานยิง หลายภารกิจที่เคยต้องใช้เครื่องบินรบสมรรถนะสูงราคาแพง เช่น A10 หรือ F16 ในการสนับสนุนภาคพื้นดินตอนนี้สามารถส่ง AT-6E เข้าไปแทนได้ในบางสถานการณ์ด้วยต้นทุนที่ถูกกว่าอย่างมหาศาล ทั้งด้านราคาซื้อราคาอะไหล่และค่าบำรุงรักษาการฝึกนักบินก็ใช้เวลาน้อยลง และสามารถใช้นักบินที่มีประสบการณ์ระดับกลางได้ทันที ไม่ต้องเป็นนักบินขับไล่ที่ผ่านการฝึกระดับสูง อีกหนึ่งจุดเด่นที่น่าสนใจคือความสามารถในการเข้าทำงานในปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้ายและการปราบปรามกลุ่มติดอาวุธ ด้วยขนาดที่เล็กกว่าเครื่องบินรบทั่วไป ทำให้สามารถบินในระดับต่ำใกล้ภูมิประเทศ ควบคุมสถานการณ์ได้แม่นยำและลดโอกาสในการโจมตีพลาดเป้าซึ่งอาจทำให้เกิดความสูญเสียต่อประชาชน นี่คือเหตุผลที่บางประเทศในตะวันออกกลางและแอฟริกากำลังให้ความสนใจอย่างสูง สำหรับหลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงประเทศไทยเครื่องบินอย่าง AT-6E ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากในยุคที่งบประมาณทางทหารถูกจำกัดลงแต่ภัยคุกคามยังคงมีอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นการลักลอบค้ายาเสพติด การบุกรุกแนวชายแดน หรือแม้แต่ภัยคุกคามทางอากาศจากโดรนติดอาวุธ เครื่องบินอย่าง AT-6E สามารถทำหน้าที่ลาดตระเวนทางอากาศ สนับสนุนกำลังภาคพื้นและให้ข้อมูลต่อศูนย์ควบคุมส่วนกลางได้ในหนึ่งเดียว ในอนาคต AT-6E อาจถูกนำไปใช้งานร่วมกับเทคโนโลยี AI หรือระบบอัตโนมัติเพื่อให้สามารถตรวจจับวิเคราะห์และตอบโต้เป้าหมายได้เร็วขึ้น โดยไม่ต้องรอคำสั่งจากมนุษย์ทุกขั้นตอน การผนวกรวมกับระบบโดรนและเซ็นเซอร์ภาคพื้นยังเป็นอีกหนึ่งแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ซึ่งจะเปลี่ยนมันจากเครื่องบินโจมตีเบา เป็นศูนย์กลางของเครือข่ายข้อมูลทางยุทธวิธี ทั้งหมดนี้คือเบื้องหลังของเครื่องบินที่หลายคนมองข้าม แต่กลับซ่อนศักยภาพการรบไว้มหาศาล AT-6E Wolverine ไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ของความเรียบง่าย แต่มันคืออาวุธลับที่ทรงพลังพร้อมจะตอบสนองต่อสงครามยุคใหม่ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ด้วยประสิทธิภาพสูงสุดในต้นทุนต่ำสุด ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จาก RIDE TO SKY หากคุณชอบเนื้อหาแนวลึกลับและเข้มข้นแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีเกี่ยวกับเครื่องบินรบอาวุธลับและเทคโนโลยีการบินจากทั่วโลกแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป